ดูครับต้นเริ่มเทิ่มเลย ต้นยูคาเขา หนึ่ง โอ้ทั้งต้นเลยครับทั้งกอเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10โอ้โห10 กว่าต้นครับผมท่านผู้ชม มันเป็นคะแนนกี่บาทเนี่ยเป็นเท่าไหร่เนี่ย เขาเป็นสายพังครับผมพอเขาทำของเขาพังเขา ก็ทำหน้าตาเฉยเลยนะครับทำหน้าตาเฉยแบบเขาไม่สนใจอ่ะเขาทำแบบเขาไม่รู้เรื่องอะไร นี่ก็ทำประมาณนี้ครับเนี่ยอย่างนี้คืออะไรครับ อ๋อ ผมมีงอครับผมมีงอแล้วด้วยครับผมมีงอด้วย งอบอกพ่อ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 อย่าดูผมนะอะไรนี่คืออะไร นี่คืออะไร นี่คืออะไร เหยียบมือตัวเองครับ เหยียบมือตัวเองครับโอ้เขาทำโทษตัวเองเขาครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับพวกเรา Ole FC Thailand ครับ ผมจะต่อน้ำครับต่อสายยาง ตรงนี้มันเป็น แบบต่อให้สวนหญ้าครับ ต่อให้ ให้น้ำลดต้นหญ้าครับ แต่ว่าผมตอนนี้ผมจะต่อน้ำไปให้งามโชคครับ ต่อน้ำไปให้งามโชคกับ วาสนาคุณแม่ของเขาครับ ซึ่งอยู่ข้างหน้าครับผม เดี๋ยวผมจะต่อไปตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูงามโชค นะ ไปเลย ไปก่อนดิไปเลยนู่น ไปเลย ไปเลยไปตรงพูดอะไรนะเดี๋ยวพ่อจะ
ตรงไหน
พูดยังไงออกไปข้างนอกดิ เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวครับผมต่อยังไม่เสร็จครับ ดูสิฮะมาทำอะไรน่ะ ดูสิน่ะ เอาไปได้อะไรของใครมาน่ะ มันมาได้ยังไง มาจากไหนเนี่ยมายังไงเนี่ยฮะมายังไงเนี่ย โอ้ท่านผู้ชมครับ ลูกก็ไม่ได้น้อยหน้าแม่เลยนะครับผม ดูสิครับเข้าไปดูครับน้องเกียร์เข้าไปดูน้องเกียร์ ไปดิดูสิยังไงอะไรยังไงเนี่ยไม่เข้าใจเนี่ย อันนี้มันใหม่ๆเลยนะมันมายังไง ฮะ เนี่ยไม่ใหม่ๆเลยเนี่ยมา โอ้ โอ้ท่านผู้ชม ขอดูครับ อะไรยังไงคืออะไรยังไง ตายแล้ว ท่านผู้ชม ดูครับต้นเริ่มเทิ่มเลย ต้นยูคาเขา หนึ่ง โอ้ทั้งต้นเลยครับทั้งกอเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10โอ้โห10 กว่าต้นครับผมท่านผู้ชม มันเป็นคะแนนกี่บาทเนี่ยเป็นเท่าไหร่เนี่ย คืออะไรยังไงครับไม่เข้าใจครับ เอาเฉยเลยเอาอะไร คืออะไรเนี่ยทำหักแล้วคืออะไรยังไง เอาอะไรคืออะไรเนี่ยไม่เข้าใจ ทำหน้าตาเฉยเลยครับผม โอ้ ยุ่งแล้วครับ ยุ่งแล้วครับตอนนี้เรายุ่งแล้วครับตอนนี้ คือ คุณแม่ก็พังทลายต้นไม้ หักหมดเลยครับผม แล้วงามโชคก็ พังผ้าเขียวเขา คือแล้วยังไงครับตอนนี้เจ้าของยังไม่รู้ครับเจ้าของเขายังไม่รู้ครับผมท่านผู้ชมทำยังไงครับผมตอนนี้ หลักฐานชี้ชัดครับผมท่านผู้ชม สองแม่ลูกเนี่ยเขาเป็นสายพังครับผมพอเขาทำของเขาพังเขา ก็ทำหน้าตาเฉยเลยนะครับทำหน้าตาเฉยแบบเขาไม่สนใจอ่ะเขาทำแบบเขาไม่รู้เรื่องอะไร เนี่ยก็ทำประมาณนี้ครับเนี่ย หน้าตาเฉยไม่รู้เรื่อง ซึ่ง ยังไงก็ช่างนะครับเขาจะทำผิดหรือเขาจะไปทำอะไรที่ ก่อกวนหรือทำให้ชาวบ้านเขา เดือดร้อน เราเป็นเจ้าของเราก็ต้อง ไปเคลียร์กับเขาครับไปเคลียร์กับเจ้าของเขาครับผม ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะเคลียร์กับเขาก่อนนะสองไม่รู้นี่เราจะเคลียร์เขาก่อนเดี๋ยวจะคุยกับเขาก่อนว่า ไปถามความรู้สึกเขาครับ ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นมา มันเกิดอะไรขึ้นครับผม มันเกิดอะไรขึ้นครับคืออย่างนี้คืออะไรครับ อย่างนี้คืออะไรครับ อย่างนี้คืออะไรครับ ผมมีงอครับมีงอแล้วด้วยครับผมมีงอด้วย งอบอกพ่อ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 อย่าดูผมนะอะไรนี่คืออะไร นี่คืออะไร นี่คืออะไร ฮะ อ๋อ เฉยเลยครับผม ไม่รู้ไม่ชี้ครับ เนี่ยครับนี่คือเขาไม่รู้ไม่ชี้ครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมาดู นกขี้ใส่ครับ เนี่ยนกขี้ใส่หลังเนี่ย โอ้ย เหยียบมือตัวเองครับ เหยียบมือตัวเองครับโอ้เขาทำโทษตัวเองเขาครับผม รู้จักทำโทษตัวเองด้วยครับ ทำโทษตัวเองเขาก็เอา ขาเขามาเหยียบมือเขาอะทำโทษตัวเอง มา ต่อน้ำให้ช้างกินก่อน แล้ว ค่อยว่ากันครับผม นี่เราต่อน้ำถึงที่เลยนะครับผม ไอ้ตัวแสบครับ ต่อถึงไอ้ตัวแสบเลยนะไอ้ตัวแสบนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ <laughs> ถึงที่เลยนะครับถึงที่เลย แป๊บนึง เขาชอบกินกับสายยางนะครับ เขาก็จะ ครับปั๊บ ก็จะโยนไปเลย
มีไปข้างแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกตรงนั้นน้ำอยู่ตรงนั้น
มีไปข้างมีไปข้าง
ไหนน้ำอยู่ตรงนู้น น้ำยังไม่ออก
มอยมอยมอย
เอาแล้วออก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 แล้ว ทางนู้นทางนู้น ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นไง ปั๊บ
ได้
เจ้าไปบอกเจ้าของเขานำ เจ้าเบิ้งลูกชายเจ้ามันบ่ได้น้อยหนาแม่มันเลยไปเบิ้ง ไปดูก่อน ยังนี่มานี่ อาบน้ำเองด้วยเดี๋ยวอาบน้ำเองด้วยท่านผู้ชม อาบน้ำยังไงเดี๋ยว ดูชาอาบน้ำก่อนเขาอาบน้ำเองนะ
กัดมืออาเอาปากงับ ค่อยกิน
เดี๋ยวเขาจะเอาสายมาอาบน้ำเองอะนะ เขาต้องกินน้ำแบบให้มันล้นตรงนี้ แล้วเขาก็จะกลิ้งนี่อาบน้ำครับอาบน้ำเองนี่โคตรฉลาดเลย อาทิโท
โอ้เอาสายยางใส่เจ้าของอีก
อาบสายยางอาบน้ำสายยางท่านผู้ชมเคยเห็นไหม
ปาด อาบน้ำฝักบัวบ่
ปฏิโท มันสุดยอดเลยดิมาตอนนี้เจ้ามานี่เจ้ามาเบิ้งผลงานเจ้า
เออ
โ 15 ต้น เรียบร้อยเลยอยู่ค่าเขานั่นไปบอกเจ้าของเขานำ
ก็ว่าน้องหลาน
เอาเออนี่ยังวะ
อาบ
อาบน้ำเองแล้วท่านผู้ชม โอ้สุดยอดเลยครับผม
ลานะ
โอ้
บอกกัน
ใจเลยคือโคตรเยอะเองโคตรเก่งเลยโคตรฉลาดเลยอาบน้ำเองเพิ่งน่ะนั่นเจ้าเพิ่ง อาบน้ำเองนั่น
อาบน้ำเองแล้ว
เออนะ นั่น
อะไรร้อนเด้อะไรร้อนลูก
เออ อาบน้ำเองครับท่านผู้ชม ยอด ผมกำลังเคยเห็นนะเนี่ย อาบน้ำเองครับผมอาบน้ำใส่อาบบัว
ซ้ายฉีกขวา ฉีกซ้ายฉีกขวาโอ้โหฉีกซ้ายฉีกขวาโอ้โห
เออ เออนะเออนะ
โอ้โห ลมพักกระโดดเกียร์นะ มีการอยู่ พอแล้วบอ พอยัง เอาเก็บเก็บ นะเก่าแล้ว อาบน้ำเองแล้ว กลับไปห้องอาบน้ำ พ่อไม่อาบให้หนูใช่ไหมอาบเองก็ได้ กินเองอาบเอง นักเลงพอ
โหตรงนี้ตรงที่เขายืนตรงนี้ เป็นร่มไม้โคตรเย็นเลยครับผมน่านอนจริงเลยเนี่ย มากินน้ำก่อน เฮ้ย นี่แม่ไม่นี่ให้แม่กินก่อนหลังกินแม่กินก่อน ว่าเจ้ากินบ่ว่าเจ้ากินบ่
เดี๋ยวหลานก็ฉี่ใส่ตัวเดี๋ยวหลานก็
มาขี่ใส่มองภูเขาให้จางนั่นโอ้ย อาบน้ำเองก็เป็น สดชื่นสดชื่น
ว่าจะไปเล่นน้ำสระ
บุญสูง บุญ บุญสูง ลุกก่อนบุญสูง บุญสูงบุญสูงปักมือก่อน ปักมือก่อน ปักมือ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  เออเอาปักมือเรียกแม่บอกแม่ก่อนเราจะปิดคลิปแล้วบุญสูงปักมือปักมือปักมือเออ ปักมือเออ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม สวัสดีครับ